ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้ เมื่อแดดเมืองไทยมันร้อน เลยจะพาไปแนะนำกับสถานที่ออกกำลังกายเก๋ๆหนีร้อนหลบฝน มาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดแบบติดแกรม ตากแอร์เย็นๆ ได้ feel ชายหาดแบบจัดเต็ม โดยไม่ต้องไปไกลถึงพัทยา แต่อยู่ใจกลางเมืองอย่างอโศกสปอร์ตคลับชั้น 11 ของตึกฟู้ดแลนด์ซอยสุขุมวิท 16 เป็นกิจกรรมเปลี่ยนบรรยากาศการออกกำลังกาย แถมคลายเครียดและสนุกกับการใช้เวลากับคนรอบข้าง โดยเล่นได้สูงสุดถึง 8 คน นอกจากนี้ยังมีโค้ชคอยสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้อง โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณ 1,200 บาทต่อชั่วโมง เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะปิด 5 ทุ่ม ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ใกล้กรุงที่ไว้ปลดปล่อยพลังงานในวันหยุด